กลุ่มนี้ก็ ยังไงครับ
เอาหมูมาใส่ ใส่หัวหอมด้วย
นี่ไฟไหม้ครับ ครับไฟมาแล้ว โอ้โห
โกโปรไหมนะอาจารย์ มีหมู มีเต้าหู้ แล้วก็มีผักมากมาย
แล้วก็ต้มหมูแค่นี้ค่ะ
โอ้โหเพื่อนทำอะไรครับ
เอ้ยกูว่าเชฟกูมีแล้ว
สวัสดีครับวันนี้ช่องมี Channel ครับพามาเที่ยว ค่ายนะครับดวงหทัย3 วัน 2 คืนนะครับวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมมันๆกันครับค่ายลูกเสือกศนครับเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้เรามานำเสนอวิทยากรคนเดียวครับไม่สอนใครไม่ยุ่งกับใครนี่ เอา ผิดตรงเริ่มแต่ตรงนี้ เริ่มแต่ตรงนี้ <laughs> ไปครับท่านวันนี้
ก็ดีครับวันนี้ ลูกเสือเรามาเกินคาดนะครับ
เกินคาดนะ
เกินคาดเราต้องการแค่80นะครับแต่วันนี้มา
90
มา89 คนครับเกินคาดครับเหมือนเข็มขัดครับ
แล้วทำไมท่านมีผ้าพันคอสีนี้เนี่ย
อ๋อนี่ไปฝึกอบรมมานะครับถึงได้ ผ้าลายสก๊อตด้านหลัง
นี่ลายสก๊อตด้านหลังครับ กี่ท่อนครับกี่ท่อนเนี่ย
สองท่อนครับ
อ้าวทำไมมีท่อนเดียวเลยเนี่ยข้างล่าง <laughs> นี่อ๋อสองท่อนคือนี้นะครับ
ครับ
ต้องเข้ากี่วันจาน
7 วันครับ
7 วันนะ
ครับ7 วัน
เรามีเดินทางไกลด้วยใช่ไหมจานวันนี้
อ๋อมีเดินทางไกลด้วยครับ ทางตรงนี้มันไม่ค่อยชำนาญทางครับ
จะมีเดินทางไกลเดี๋ยวไปดูกิจกรรมมันๆนะครับ ไป นี่ครับก็เด็กก็กำลังฝึกอยู่ เนี่ยมีขนมนมเนยพร้อมครับนี่ นะครับ ครูกศนเป็นไงสวยนะครับ
แกะใส่เลี้ยงใส่นี่เลย นะคะน่าจะบางนะคะ
เดี๋ยวเรารอดูครับมีกิจกรรมอะไรมันๆให้กับนักศึกษากศนเรามั่ง
ราชสุนีทั้งหมด นั่ง ข้าลูกเสือ เชื้อไทย ใจเคารพ
เราก็ได้ทำพิธีเปิดไปแล้วตอนนี้เดี๋ยวจะไปเปิดที่สนามอีกครั้งนะครับ คุณรู้สึกยังไงครับเมื่อได้ไม้งามครับ
โอ้โห จะลาบแล้ว
ไปเปิดข้างหน้าหน่อย
มีแบบเราเล่นกันนี้พอสั้นๆมีหน่อยนะ
มันจะตรงเหลือจินตนาการ
จะหลับอย่างเดียว คุณรู้สึกไงครับเมื่อได้คุณได้ไม้งาม
มันตรงดี
ตรงมากเลยนะ คุณรู้สึกไงครับไม้งามคุณเล็กเกินไป
เอาไปเอาให้เพื่อนนะ
สวดมนต์สวดมนต์เป็นไงบ้างร้อนมากลูกเสือต้องอดทน
ตรงปฏิญาพุทธ เรียบเข้าตามระเบียบครับ
กำลัง คุยกับเด็กอยู่นะครับ ดูกัน นี่เราก็ทำการเปิดกองตอนเช้าเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้จะเปลี่ยนเสื้อผ้ากันนะครับไปดูห้องพักแล้วกันท่านไปรีวิวห้องพักหน่อยไป เขาเปลี่ยนชุดได้แล้วตรงนี้ผู้ลูกเสือรุ่นใหญ่นะครับเนี่ยเดินกันหอบเลยนะครับ แล้วก็บอกว่าเดินทางไกลมา 8,000 กว่าร้อยล้านลี้ วันนี้ลุงนอนนี่ปะเนี่ย
เข้าเวร
นอนพรุ่งนี้เหรอนี่ รีวิวห้องพักเราสักหน่อยครับ โอ้โหนี่มีโจรขึ้นก่อนนะครับพักห้องพัก เอาเลยครับเชิญครับ ฮะ นี่เข้ามาก็จะ
ปิดห้องแล้วครับ
นี่
ปิดห้องแล้วครับ
รีวิวห้องก่อน ใครลงไทยครับมีแอร์ให้ด้วยนี่ ยอด เนี่ยโอ้โหพวกยึดไม้แฝนแล้วนะครับ นี่ห้องน้ำ โอเคนี่ของสำหรับครู โอ้ยเห็นกล้องไปได้จะโชว์มีอยู่หน่อยเดียวตายแล้ว แหลมด้วย นี่ โอเค แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนไป เอาของเพิ่มเติม เขาเล่นกิจกรรมอะไรกันเนี่ย
ลูกเสือครับ
จอยทำอะไรบ้าง
ห้าคำครับ
โอ้
ห้าคำต่อคำครับ
หาแต่สาวๆช่วงนี้ เล็งไว้ยังเล็งไว้ยังคนไหน
ไม่เล็งครับ
คนนี้เปล่า
เล็งไม่ได้ครับ
นี่อีกแล้วนี่อีกแล้ว
อะไรครูไล่รอบมาแล้วครูเนี่ย
ไออาร์ตเนี่ย อาจารย์แล้วลิงตะแม่อยู่ข้อไหน
ไหนดูดิ
ลิงตะแม่เนี่ยครับ อยู่ข้อไหนอ่ะ ลิงตะแม่อยู่ชายห้าไอ้ชายบ้าง
ได้อะไร
ได้ปลา
ได้ปลา
พอดีเลยนะ
เปลี่ยนผ้าเรียบร้อยครับก็มาดูนี่ครับมีห้องพัก นักเรียน มีห้องครัว นี่ครัวเขา มาที่นี่พร้อมครบจบ บรรยากาศดีด้วย เดี๋ยวนี้มาให้เขาเปิดสปริงเกอร์ให้ เดี๋ยวรอดูข้างในมันร้อนครับ เดี๋ยวเขาจะเปิดสปริงเกอร์ให้เรา ไป รอบอาคารนี้ นี่เวลาพักเบรกทำขนมกันครับ นี่ครับ
โอ้ยไกลเกินไปไหมอ่ะ
นี่ครับพอผมสุดยอดครับ
อร่อยนะลองกินวะอร่อยมาก
ไป
ฝึกไว้นะ
น้ำคนละกระบวย
ช่วยยกหม้อลง
เป็นยังไงบ้างครับ
น้ำวันละกระบวยน้ำวันละกระบวย
ยังไม่อร่อยเลย
ฮะ ดูตัวซะก่อนครับ นี่
เป็นเป้งเลยอ่ะ เป็นรางวัล
นำเสนอโดยครู ตะนาวศรีนะครับ น้ำมันที่เหลือเราจะไปใช้เติมรถต่อนะครับ นี่มาทำอะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันครับอาจารย์
โอ้โหนายเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยครับ
ให้โคนาฟืนไปเตรียมก่อเตาครับไปพลาธิการหนูไปเอาถ้วยแบ่งเพื่อนมาดูเครื่องปรุงครับ
อันนี้เป็นแม่ครัวหรือว่าเป็นคนกิน
แม่ครัวค่ะอาจารย์
อันนี้
แล้วอาจารย์จะตาม
น้ำ
แล้วอาจารย์จะตามไปกินที่บ้าน
เออนี่ชุดแรกครับยะสู้ป่ะเออไม่งั้นหมู เมนูอะไรครับ
ยังไม่ดูเลยครับครูแนะนำว่าถ้าทานไม่โอเคฟืนใช้ได้นะครับแต่ระวังด้วย
เคลือบ กะเพราเคลือบหวานนะครับวันนี้
คุณจะดูถูกแล้วอันนี้
พร้อมป่ะ
พร้อมครับ
เฮ้ย
แตกแน่นอน
โอ้ยของมีอะไรบ้างลองดูดิ
อาจารย์จะกินอะไร
ดูลองเปิดดูดิมีอะไรบ้าง
มีทุกอย่าง
มีหมูบูด
เฮ้ยหมูบด ตายแล้วงิ้ว
อุ้ยจานหมูเขียวจริงด้วย
หมูบดแล้วก็อะไรอีก
เต้าหู้เห็ดหูหมา
หูหนูพูดดีๆที่ตายเลย มีพริกด้วย
อันนี้ลูกใครก็ไม่รู้
ลูกชิ้นโอ้ไปแล้วอยู่ไปได้แล้วกลุ่มนี้
สไตล์โชเล่
สไตล์ชูเล่อร่อยใช่ไหม
เ
รื่องกูเอามาแค่พอใช้นะแค่พอใช้นะ
นี่มันสุดยอดว่ะจิ๋วเนี่ย แต่อยู่ในป่าบ่อยหักไม้ก็รู้แล้วเนี่ย ดูครับกลุ่มไหนจะอร่อยที่สุด วัตถุดิบวันนี้เชฟ กระทะเหล็กว่าไงครับ คุณจะสู้จะไหวหรือไม่ไหวครับ
ไหวค่ะ
โอเคครับ นี่ครับโอ้โหกลุ่มสามหนุ่มไหวเปล่า เอาเว้ยก่อไฟแล้ว
ยังครับ
ปอกกล้วยจ้ะ ง่ายก็ปอกกล้วยอีกเหรอ อ่ะแต่ละคนโคตรโม้เลยเนี่ยทำก่อน ฮะ
รอดไหมครับอาจารย์
สุดยอด
อร่อย
เรียบร้อย
ที่นะครับ
ก่อไฟก่อนสุดยอดนี่อยู่กลุ่มไหนครับนักเรียนคนนี้
กลุ่มที่9ครับ
โอ้ นะครับวัตถุดิบ วันนี้เชฟกระทะเหล็กจิมจะทำเมนูอะไรครับ
เดี๋ยวรอหัวหน้าพ่อครัวครับ
หัวหน้าครอบครัว
นี่ครับคนทำวันนี้
โอ้นี่สุดยอดเลยกลุ่มนี้ จะผัดโดยไม่ต้องใช้ถ่าน
ใช่ครับย่างเข้าไปข้างใน
รอดู ผ่านไปประมาณ5 ชั่วโมงไม่มี
น้ำในหม้อน้ำในหม้อ
5 ชั่วโมงครับไฟก็ยังไม่ติดครับ
ไฟ
เชฟกระทะเหล็กครับวันนี้คุณจะทำอะไรครับ
ไอ้กลัวเชฟกูมีเหรอ
ต้มผักค่ะ แล้วก็ต้มหมูแค่นี้ค่ะ
โอ้โหแค่นี้
กินไม่เยอะค่ะ
แต่ว่าครูกินเยอะว่างั้น
ใจเอ็ดค่ะใจเอ็ด อาหารยังประหยัด
ตอนนี้ครับใช้เวลาก่อไฟประมาณครึ่งชั่วโมงครับยังไม่เสร็จเลยครับ
ครึ่งวันค่ะวันนี้ ได้กินอีก
นี่เราต้อง
เชฟกระทะเหล็กครับวันนี้คุณได้ วัตถุดิบอะไรมาบ้างครับ
ก็มี หมูมีเต้าหู้แล้วก็มีผักมากมาย
โอ้โห
ตอนนี้ยังคิดไม่ออกเลย
ยังคิดไม่ออกเลยครับ
แต่ว่าเมนูสร้างสรรค์ยังไงดี
คิดไม่ออกไม่ว่าไฟยังไม่ติดเลยครับตอนนี้
มาตั้งนานแล้วนะเนี่ย
แหมที่
เอาผ้าอนามัยถูก
อุ้ยทำไมโอ้โหตายแล้ว กลุ่มนี้แบนออกครับ อ้าวดู ไฟมาแล้วกลุ่มนี้โอ้ยไปลักนั่งยางนั่งเท้าใครมาเนี่ย
ไปเอาเพื่อช่วยดิ
ไปตัดรองเท้าครูมา
นี่เดี๋ยวจะรอดูกลุ่มนี้อร่อยเปล่า
ต้องรอดูคนทำ
อะไร โอ้โห
โกโปไม่นะอาจารย์
โกโปกดกันน้ำกันไฟของกูเลย
สุดยอด
ยังไม่ได้
น้ำมันมาแล้วน้ำมันมาแล้ว
เอาวะ อันนี้ครับเชฟกระทะเหล็กไทยแลนด์น่าจะมี20 กว่าคนครับ
อาจารย์ก็ถ่ายดาวก็เกินก็มีเยอะแยะ
ถ่ายอะไร
ถ่ายหมู่อื่นบ้างก็ได้ค่ะ
อย่าลืมไปกด subscribe ช่องกูด้วยนะพวกเราเนี่ย ดีมาก
แต่ผมถืออันนี้ทั้งวันเลย
เชฟกระทะเหล็กครับวันนี้คุณจะทำเมนูอะไรครับ
ต้มส้มปลาอะไรก็ไม่รู้
ครับไฟมาแล้ว
นี่
ดูแม่ครัวก็รู้แล้วครับวันนี้กับข้าวอร่อยแน่
ถ้าทำกินไม่ได้นะเดี๋ยวให้แม่ครัวกินคนเดียวหมดเลย
ในกูแรงใต้ไหม
แต่ว่าทำกินไม่ได้นะให้แม่ครัวทำคนเดียวหมดเลย
ไม่รู้แต่ว่าอะไร
แรงใต้เมนูวันนี้หน่อย
เมนูวันนี้ เดี๋ยวนะมันเร่งหลับ
เอาละครับ
ใส่น้ำมันได้เลย
โอ้ ฝั่งนี้ไฟไหม้ครับ ดูครับกับข้าวครับ ภัตตาคารเลย
ยูทูบเบอร์
โอ้ย
มันหลีก
ทุกกลุ่มไฟเริ่มติดแล้ว
มีมีดไหมเนี่ยเขาให้อะไรบ้าง
กลุ่มนี้สุดยอดครับผู้หญิงก่อไฟครับ
ผู้ชายใช้ไม่ได้เลยค่ะ
เบนมีดเอาจากไหนมีดเขาให้
มีดเหรอ
ไปยืม
มีดเดี๋ยวเดิน ดู ตามข้างหลังกูเอ๋เพื่อใครแทงติดหลังมาลองดูนะ
จ้า
โอ้โหดิ
ตอนนี้ผมก็มีรสดีกับน้ำมัน
โอ้โห
โดยทำกับ
ไม่ต้องพูดก็ได้แล้วพงหล่อจัดไม่ต้อง เชฟครับวันนี้ ทำอะไรครับ
ไม่ใช่ครับ
นี่ไข่ที่ไหนเหรอไข่เจียว
ชิ้น
ไหน
ไข่กะเพราแหละ
โอ้ โอ้นี่บ้านกูเอ๋เรียกไข่เจียว โอ้ยไปดีกว่า
ไม่ใช่เอาน้ำอ่ะ
ไอ้กลุ่มนั้นยังเดินไม่สุด กลุ่มสุดท้ายดูครับก่อไฟติดหรือยัง
ช่องอะไรนะจ๊ะ
อย่าไปกดเลยมันเทือนช่องนั้นน่ะ
กินมันหอยครับ
อันนี้ทำไมเอาน้ำมาก่อนเลยนี่ทำเมนูอะไรครับเนี่ย
ต้มจืด
โอ้โห
กดเข้าไปเลย
ใส่
มี Channel
ไป
โอ้ ควันขโมงเลย
ไปบอกให้เพื่อนกดไลค์กันด้วยนะ
เอา
ตอนนี้มีอยู่ 5 คนกด sub อยู่
ใช่ไหมหมดแก้วหมดแก้ว
จำกลุ่มนี้ไว้เนี่ยติดลบกลุ่มนี้
อย่าลืมไปกดติดตามชื่อเฟซผมนะสระเอคอควายเคโลโลนะฮะจะได้มีติดตามเพิ่ม
ไปแล้ว
นะคุณมินเดียวนะครับ นะคุณมินเดียว
นี่ เอาแล้วไฟติดแล้ว แต่ไป ทำอะไรต้มจืดอย่างคนอื่นไหมเนี่ย
เชฟกระทะอะไรเนี่ย
เชฟกระทะรั่ว
เอา
อ๋อเชฟกระทะรั่ว
เอาเว้ย
ใครเป็นพ่อครัวเนี่ยเอาเผ็ดมากเผ็ดน้อยเอาหมดเลย ทำอะไรมั่งทำอะไรมั่ง
มาก
มากกะเพราต้มจืดทำสองอย่างเองใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาพริกทั้งหมดเลย
เลยนะใจเย็น
ร่วง
ใจเย็น
เย็น
โอ้โหอันนี้นี่เอาน้ำมันลงไป
อ้วกก่อนกันแพ้ คุณอายุก่อน
เลย
นี่ครับกู
อาจารย์ดูในนี้ด้วยค่ะ
อย่าเที่ยงครับเดี๋ยวหลับครับ ใส่ไป
เอาแล้ว
นี่เชฟโอ้ยมันน้อยไปเปล่า
ใส่แบบนี้เลย
โ
รยแบบนี้
เหมือนอาจารย์เมื่อมีอะไรก็ใส่ไป
ซอสหอยใส่ยัง
กะเพราเอาไหนก็ใส่หมด
ยังค่ะยังค่ะ
อร่อยก็ใส่วะเอาใส่ก็ใส่ เอ้ย
สวนพึ่งรีสอร์ท
ใช่ค่ะ
เราไม่รู้เลยว่าอาหารรสเราแต่ว่าอาหารเราหน้าตาดีอะนะแต่รสชาติไม่รู้นะ
เคยกินจริง
คุณคิดว่าไงครับกับการใส่ซอสหอยในครั้งนี้
อร่อยมากค่ะ
คุณรู้หรือเปล่าที่คุณใส่ไปนั่นคืออะไรเนี่ย
น้ำมันหอยค่ะ
พี่ใส่ไปหมดถ้วยเลย
เอาว่ะ
เอา
มันจืดมากเลยจริงๆมันจืดเพราะน้ำปลามันไม่มีเลย
รสดี
ไปเติมอีกไหม
มีน้ำปลาไว้สูตรอีกคนหนึ่งแล้วน้ำสูตรลับอันนี้ก็
สูตรลับอีกแล้วครับ
ควันขนาดนี้ไม่อร่อยก็ไม่ใช่
โอ้โหรู้เลยเหรอว่าควันขโมงนี่อร่อยเลยใช่ไหมโอ้โหน่าจะจ้างไปเชฟเหลือเกิน
มีกลิ่นควันด้วยครับ
อันนี้ทำมากี่ครั้งแล้วครับสูตรนี้
ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งเดียวด้วยโอ้โหไปแล้ว ใช้ฟืนอีกเหรอ
ว่าไปบาสมันกินเค็มไม่ได้นะ
ใครนะ แต่คนนี้กินเค็มไม่ได้
เป็นโรคไตเลย
กินน้ำเปล่าเชื่อครู
ไม่แล้วพวกต้องแยกออกก่อนไหม
ฮะ
ต้องแยกให้ก่อนใช่ไหม
ไม่ต้องแยกก็ทำไปได้เลยให้อร่อยเค็มไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้เลยครับต้องพักไว้ก่อนครับ
นี่ไม่กินเค็มหน้าตาแบบนี้กินเค็มจะหน้าตาแบบนี้ ทำไมครับ
ว่างมาก
ว่าง
หนูเห็นไถ่ทั้งวันเลย
ถ่ายทั้งวัน
แต่ว่ามีรูปแล้วไหม
มี
ตัดออก
ดีค่ะ
ถ่ายไว้เพื่อพวกเราไปดูไงเราจบไป 4-5 ปีเงี้ย
เบนอย่าลืมนะอะไรคุณหมี Channel
ไปกด subscribe ช่องกูด้วย ว้าเมนูใหม่มาแล้วครับ เมนูอะไรต่อไปครับ
ต้มจืด
ต้มจืดนะ น้ำนี่
เราจะใส่หมดเลยเหรอ
ครูต้องดูประชากรด้วยค่ะ
เรา
ไม่น้ำนี่มันเป็นสีนี้เลย
รสดีค่ะ
รสดีโอ้
ปรุงแล้วไง
โอ้ไม่เคยทำ
กล้องอันนี้มันกันน้ำนะครับ
กันครับแต่ว่าไม่ให้ลงครับ จะแหม
ว่าจะยืมลงกระทะพร้อมค่ะอาจารย์
อยากรู้ว่าพื้นที่ใต้กระทะเป็นยังไง
มันจะได้เดือดพร้อม
ลงกระทะเลยเหรอ
ใช่
โหดเกิน
อาจารย์ลงเลยก็ได้
แล้วนี่สมาชิกนี่ทำเมนูอะไรดีครับ
เหมือนอาจารย์
แซวนะ
เหมือนอาจารย์พยายาม
ไม่มีใครคุยด้วยเลย ว้า ไม่เอาเรื่องว่ะ ไหนคนไหนแม่ครัวเนี่ย อ๋อธิดานะ เราคิดว่าอร่อยไหมวันนี้
อร่อยอยู่แล้วค่ะ
อร่อยจริงครับ
อร่อยอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเชฟของเราตั้งใจทำมาก
กินอาหารว่างหมดแล้วเหรอเมื่อกี้นะ
อันนี้เป็นน้ำปลาแล้ว
น้ำปลาต่อ อ๋อขึ้น โอ้โห ดูจาก
ใส่น้ำเองไหมหนู ไอ้หนูใส่น้ำอีกหนู
โอ้โหบอกเลยครับจานเปก็เอามาอยู่เนี่ย ดูแม่ครัวซะก่อนครับ มาเอาดู เป็นไงร้อนแดดเหรือกันหน้าเนี่ย
พอแล้วน้ำลด
โอ้เสือไหนขอดูนะขอดูนะ
ไปไหนมา
โอ้ ฝีมือไม่ธรรมดาครับหอมด้วย ทำอะไรใช่ว่าทำอะไรเนี่ย
เอาหกแล้ว อานมพันน้ำมา
เมนูนี่น่าจะก๊อปมากันทั้งแถบเลยนะ
ใส่น้ำหน่อยไม่ใช่ลวกมือ
แต่การจับตะหลิวกระทะนี่ก็ชำนาญมาก
รัดเบาๆนะ
เฮ้ยเอาวะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ไก่ยังไม่ใส่เลย
กลุ่มนี้หอม
ทำไมมันหมิ่นจัง
ตามมันไปเลยตามมันไปเอาไปเลยกระเทียมเหรอเขามีแต่พริกให้เราเดี๋ยวเหรอ
อันนี้ลงไปเทน้ำมันคืนนะ
เอาไปเทน้ำมันคืน
เฮ้ยไม่ต้องใส่พริกเยอะนะเดี๋ยวมันเผ็ด
โอ้ยไม่เผ็ดหรอกกว่ากระเทียมจะมาถึงน้ำมันไหม้ก่อน
กระเทียมมันอยู่ในนี้อยู่แล้ว
บอว่ามีไม่อ๋อ ไม่เอาใจเย็นนะบางคนเขาอาจจะไม่ค่อย
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
เอาหมูมาใส่ก่อนหมูมาใส่ก่อนเพราะลูกชิ้นมันสุกอยู่แล้ว
หมูมาหมูมา
หมู ลงได้ไหม
เออใช่
โอ้โหมันสุดยอด
กลุ่มนี้มันใช้ได้
โอ้โหถ้าว่าแม่ครัวทำไม่ได้เรื่องนี้นะ
เชฟแอนคนไหนที่ว่าไม่มีแม่ครัวไปได้นะคนนี้
ใช่
อาจารย์ไปหาหมูสับมาแล้วคุณนี่ยำหมูกิน
น่า
แกมเหล้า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 ดีกว่า
เออไปกดตามหรอกคนดูมีอยู่5 คน
ผมก็คนเป็น6ไง
ไม่ต้องเอาแค่ครอบครัวพ่อแม่ครู
นี่มันไลฟ์สดเลยนี่หว่าใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใส่ลูกชิ้นเราไม่เอากะเพรา
เราก็ตกใจหมดเลย
น้ำหน่อยน้ำหน่อยน้ำหน่อย
น้ำแม่สุด
นามิดนามิด
โอ้โหน้ำฮิตไปแล้วน้ำฮิต น้ำฮิตไปแล้วโอ้ยกลุ่มนี้
อาจารย์แสบตูด
กลุ่มนี้สวยครับสวย
สุดยำ
เมนูที่2เริ่มมาแล้วครับ น่าจะมาเหมือนกันทั้งแทบครับพริกแกง โอ้ย
ใส่น้ำปลาแล้วเอาน้ำ
เอาวะ
เดี๋ยวนะเค็มเลยนะ เอาน้ำมาใส่เอาน้ำมาใส่
สีสวยสีสวย อะไร แอบนินทาอะไรครู แอบนินทาอะไรครูสองคนเนี่ย พูดมา พูดมา แต่เดี๋ยวไม่รักกูเลยพูดอย่างเงี้ย คุณว่าไงครับ
อะไรครับผม
ว่าไงครับ
ครับ
คุณสูเมียนโอ้ลุง มีทั้งเป่ามีทั้งแบบ คนหนึ่งเป่าอีกคนหนึ่งเห็นไหม คนหนึ่งคนใช่ไหมโอ้เมนูจะอร่อยก็ตรงนี้แหละเห็นไหม
มีคนมีคนแน่ยังมีคนคนแน่
อีกคนหนึ่งเป่า
แสบตา
นี่อันนี้เพิ่ง ตื่นนอนมาดูดิเอง ดูดิ เฮ้ย แหมถ้ายืนไม่มีธรรมดา
เฮ้ยมึงไม่เข้าใจเลย เราต้องดูแล
กลุ่มนี้
ไฟมันไหม้อ่ะใครจะรับผิดชอบ
ผัดเผ็ดผสมอะไรรู้ป่ะ
ใช่ไหม ใส่เลยใส่เลย
ผัดเผ็ด เฮ้ยนี่มันผักคะน้าคุ้นๆนะเนี่ย
พอก่อนพอก่อนผักเยอะไปแล้ว ไอ้ยะ เจ็บหัวจังอยู่คุณนี่
จานไม่ดับอ่ะ
วิ่งไปเอามาให้เนี่ย
จับเพนะซ่าวิ่งไปเอามาให้นะคนที่ไหน
ครูใช่ไหมครูมาตัดน้ำหนูใช่ไหม
นี่ กลุ่มนี้ก็ ยังไงครับ
จับเทเลยครับ
พอแล้ว
เททิ้งเลย อะไรต่ออาจารย์
เดี๋ยวเรา รอดูนี่ ที่เขาทำเสร็จแล้วทุกกลุ่มไป อุ้ย ดูดิคนไม่ชอบมานี่ดูใกล้ กล้องนี่ไม่ใช่ไม้ปลาพี่นะวิ่งหนี กลุ่มนี้จะกินได้หรือไม่นะครับจริงหรือเปล่า
อาจารย์ไม่ครบ3 วันนะ
อย่ามาพูดกับกล้องอย่างนี้ไม่เอา
ค่ะช้อนค่ะ
ใครจะมาให้กินรอกิน
แค่อาจารย์ชิมไม่ได้กินค่ะกินเสร็จปุ๊บก็
ชิมค่ะอร่อยมาก
พกไตเลยเหรอ
ไม่อ่ะเดี๋ยวหนูก็กลับแล้วเพราะว่าน่ะ
เบาหวานขึ้น
อะไรนะเพราะอะไรนะเบาหวานขึ้น ขอให้รอเพื่อนก่อนนะเป็นไงกลุ่มนี้คิดว่า อร่อยมันที่เราคิดไว้ป่ะ
สุดอะ
โอ้โหหน้าแบบสุดๆใหม่เลย สุดยอด โอ้โห เป็นไงคิดว่าจะอร่อยไหม
ไม่ได้ชิมเลยค่ะ
คิดว่า
อร่อยอร่อย
ต้องอร่อย เดี๋ยวจะกลุ่มนี้นะครับมีการลำเอียงเกิดขึ้นทำไมมีเป๊ปซี่ด้วยเนี่ย
ไม่ได้เลย ดูสีด้วย
เดี๋ยวครูมาดูอีกรอบนะว่าอร่อยป่ะเนี่ย
น้ำปลานี่อร่อย
น้ำปลานี่น้ำปลาไหนนี่
ค่ะน้ำปลาอร่อยมาก
อาจารย์หนูอร่อยสุดค่ะ
เฮ้ยไม่เอาไม่กินเต้าหู้แพ้เต้าหู้
ก็ไม่ต้องกินเลยไป อาจารย์น้ำปลาอร่อยสุดแล้ว
นี่อะไรนะโอ้โหน้ำปลา
อร่อยสุด
กินรอก่อนเดี๋ยวค่อยมา มาโอ้โห ไม่อ้วนได้ไงเงี้ย เอานิดเดียวนิดเดียวพอเอาน้ำพอนิดเดียว ชิมน้ำก็รู้แล้วว่าอร่อยไม่อร่อย
น้ำใจหน่อยเอาเต้าหู้ด้วยห้ามคายนะ
อ้วกไม่ได้นะ อ้วกนี่เอากลับคืนเลยนะ
ร้อนห้ามคาย
โอ้เป็นไง
เป็นไงกลมกล่อม
กินไม่ได้เลย
กินไม่ได้เลย
ข้างหน้ามีน้ำตาลไหมเติมน้ำตาลหน่อย จะได้ขอแห้งนิดนึง มา
พอดีนะครูหนูบ้าจี้ด้วย
อย่าลืมเอาน้ำติดไว้นะ เดี๋ยวพลาดน้ำโอ้โหแห้งเลยคอ
ดูจากหน้าตาคนทำก็รู้ว่าอร่อย
คิดว่าไงคิดว่าอร่อยไหม
อร่อยสิ
สุดยอดสุดยอด
ดูหน้าตาแม่ครัวซะก่อน
ใครจะให้กินอีกเหรอ กลุ่มนี้เงียบสุดเลยนะ อร่อยไหม คิดว่า ต้องอร่อย โอ้ยเดินเมื่อยเลยเนี่ย โอ้โห รอฟังเขา เดี๋ยวเราไปป่วนเด็กกันครับโอเค เราต้องไป
ชิมยัง
มาจะมาชิม
มา
มา
ฮะ เอาละ
ขาดใบนะ
รอพร้อมกันใจเย็นไม่รอเพื่อนเหรอ
กินเลยชิมพี่ชิมหน่อย
ให้
มา
เนี่ย
ตอนเข้าปากเลยอาจารย์
งมนี่อร่อยหมดเลยคนนี้
อร่อยโห ทำเองไม่อร่อยได้ไง
เดี๋ยวลงไปข้างล่างก็ได้ข้างนั้นน่ะ
อร่อยไหมคะ
ไม่เมื่อกี้กินตัวนู้นมาเค็มตัวนี้หวานใช้ได้กลมกลม
ตอนนี้ลิ้นเลิ้นไม่เหลือแล้ว
ตัวนี้หวานตัวนู้นเค็มพอดีเข้ากันอยู่ ใช้ได้ใคร จาน
ไม่มีจานแล้วอ่ะ
ยุงล่าง เป็นไง ขอชิมหน่อยไม่เชื่อหรอกต้องชิม
นี่ ลองเคี้ยวแล้วนะลองกินโนลองกินนะ ไม่ลองสมอ่ะลองกินเลย
เป็นไง อร่อย โคตรปวดเลย ลองชิม กินดีนะเนี่ย อันนู้นหวานเจอเค็มพอดี
มือต่อไปต้องรบกวนให้เรานะ
แค่นี้ยังจำไม่ได้
ขอชิมหน่อย ชิม
ไม่ต้องรู้ อยู่เอง แซ่บดู
ใครทำก็ได้ทำเนี่ย ใช่ได้ผ่าน กลุ่มนี้คิด
โอ้ยหมดแล้วนะโดนต้มจืดแล้ว
อร่อยหรือหิวไม่รู้
มันแซ่บมาก
ชิมแล้วเมื่อกี้หาน้ำแทบไม่ทันเลยคอแห้งเลย เฮ้ยเหรอ อร่อยไป
ดูอะไร
เบ้ชิมหน่อย
ชิมไหมครู
ชิมหน่อย
เอาเลยค่ะ
เอาไปทางนู้นดีกว่า เขา
จะบอกว่า
จริงป่ะโอ้ถ้าแสดงว่าหมดงี้น่าจะอร่อยเนี่ย
กินแล้วจะติดใจฝีมือหนู
อร่อยจริงกลุ่มนี้ อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย อันนี้อร่อยเลย10 คะแนนเต็ม50 10 เต็ม 10อร่อยอร่อย ผมจะชิมมั้งได้ไหม <laughs> ขอกินมั้งเถอะ หิว ลองดูไง นี่คือ น้ำตาลด่วน มา อาจารย์รู้ดีกว่า แต่นี้หมดแล้ว ทำให้มันมีความสุขในที่กินข้าวเนี่ย ต้มอะไรเนี่ย
ต้มข้าว
ข้าวหมดเลยวะ ได้ทำกับข้าวกันเก่งเลยนะ อะไรนะ ใครเป็นแม่ครัวเนี่ย คนแรกใช่ไหม อ๋อ มันกลุ่มนี้หิว เจอไอ้นี่เข้าไปไอ้อะไรนะรสดีอ่ะ โอ้กินแล้ว ชิมแล้วกลุ่มนี้ชิมแล้วอร่อย อร่อยทุกกลุ่มครับวันนี้
อร่อยวันนี้
สุดยอดคืนนี้ก็ เลี้ยงเปลี่ยนคิวนะ
เป่าหมอใช่ไหม
โอเคสุดยอด ไงพี่ เด็ก90คนวันนี้สนุกไหมครับ
ดีครับ
วันแรก
เดี๋ยวดูกิจกรรมตอนเย็นต่อ
นี่
อ่ะต่อข้าวหรือว่าไงลูก
อิ่มแล้วเหรอ
ต่อข้าว
โอ้โหล้ม มาพ่อ
อุ้ย ยาไป
กลุ่มนี้ครับ ยังไงครับ
เอาหมูมาใส่ หัวหอมเลย
นี่ไฟไหม้ครับ ไฟมาแล้ว โอ้โห
โกโปไหม้นะอาจารย์ มีหมู มีเต้าหู้ แล้วก็มีผักมากมาย
แล้วก็ต้มหมูแค่นี้ค่ะ
โอ้โหเพื่อนทำอะไรครับ
ไอ้กลัวเชฟกูมีแล้ว